เธอได้ยินเสียงฉันไหม เสียงหัวใจ ที่มันเรียกร้องถ้าหากฉันเอนกาย หลับตานอนแล้วฝันฉันกลายเป็นจริง จะไม่มีอะไรที่มาขวางกันเราไว้ ดึงตัวเองนั้นให้ลุกขึ้นมา โชคชะตาที่ฉันต้องเผชิญจะไม่มีอะไรที่มาขวางกันใจร้อนแรง อย่าหยุดฝันเรา เวลาในตอนนี้ นี่แหละเราเกิดมาสร้างเรื่องราว จะทำให้เป็นจริง พวกเราจะไม่หนี และนี่แหละเราเกิดมาสร้างเรื่องราว เราเกิดมาสร้างเรื่องราว เราเกิดมาสร้างเรื่องราว อย่าหยุดฝันเรา เวลาในตอนนี้ นี่แหละเราเกิดมาสร้างเรื่องราว จะทำให้เป็นจริง พวกเราจะไม่หนี และนี่แหละเราเกิดมาสร้างเรื่องราว นี่แหละเราเกิดมาสร้างเรื่องราว ใช่เลยพวกเรารวมกันสร้างเรื่องราว